หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปยังโรงงานชิรดาการ์เมนต์จำกัด ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพบปะเยี่ยมชม และให้กำลังใจผู้ประกอบการภายหลังเกิดกระแสข่าวพ่อค้าคนจีน ผลิตกางเกงลายช้างตีตลาดส่งขาย ในราคาที่ถูกกว่าซึ่งโรงงานชิรดาการ์เมนต์จำกัด แห่งนี้เป็นโรงงานผลิตกางเกงช้างและเสื้อผ้าแฟชั่นรายใหญ่ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ และยังเป็นโรงงานที่ตัดกางเกงช้างขาย ด้วยการตัดเย็บจากคนในหมู่บ้าน ส่งผลให้ชุมชนเกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ โดยในแต่ละวันจะต้องผลิตได้มากถึง 2,000 ตัวต่อวัน จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าทั้งชาวไทย และต่างชาติที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์และหน้าร้าน กรณีที่มีพ่อค้าจีนผลิตกางเกงช้างตีตลาดขายแข่งนั้น ทางด้านเจ้าของโรงงานไม่มีความกังวลแต่อย่างใด เนื่องจากเชื่อมั่นในฝีมือ และความละเอียดของช่างเย็บผ้าคนไทย ประกอบกับการเลือกใช้ผ้าที่มีคุณภาพมีเอกลักษณ์เฉพาะจึงมั่นใจว่าจะเป็นจุดขายที่ สามารถดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ ขณะที่นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าปัจจุบันสินค้ากางเกงช้างเป็นที่นิยมอย่างมาก ทั้งในกลุ่มลูกค้าคนไทยและต่างชาติ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายที่กางเกงเสื้อและกระเป๋าที่ผลิตจากลายช้างอีก ทั้งยังมีลวดลายอื่นๆ ตามยุคสมัย โดยในวันนี้ได้มาดูเพื่อเป็นแนวทางให้สำนักงานพัฒนาชุมชน ได้นำไปต่อยอดพัฒนาศักยภาพ ของแต่ละพื้นที่เช่นเดียวกับที่โรงงานแห่งนี้ ที่ได้ผลิตสินค้าจนเป็นที่นิยมแพร่หลาย ซึ่งในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน มีความพร้อมมีศักยภาพ และมีเอกลักษณ์สินค้าด้านผ้าที่ Soft Power ของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้ว เพียงแค่พัฒนาในเรื่องของการตลาดพัฒนารูปแบบ ให้เป็นที่นิยม ก็จะสามารถขยายตลาดสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่นในชุมชน เช่นเดียวกับโรงงานแห่งนี้ เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์นำ Soft Power มาสร้างอาชีพรายได้ให้คนในชุมชน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน